นะครับ ขอให้เราได้รับการรื้อฟื้นที่มาจากพระเจ้าในวันนี้ เพื่อเรานั้นจะกลับคืนสู่กำลังอย่างยิ่งใหญ่ อย่างมีชัยชนะที่เราจะกลับไปและมีกำลังขึ้นพระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้การอธิษฐาน การนมัสการ การฟังพระวจนะ วันนี้ให้เราได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะสามารถที่จะมีกำลังลุกขึ้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเราหากเรารู้สึกว่าเรากำลังเหน็ดเหนื่อย เรากำลังเมื่อยล้า เรากำลังที่จะ หมดเรี่ยวแรงพระเจ้าข้า เรารู้สึกว่าเราไม่มีใคร แต่วันนี้พระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเรา พระเจ้าทรงโปรดที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้อยู่ใกล้ชิด พระเจ้าถามเราว่า เราทั้งหลายมาทำอะไรที่นี่ และเราเองก็ได้คำตอบแล้วว่าวันนี้เราเข้ามาหาพระเจ้า เรามาขอกำลัง เรามาขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เรามาขอความกล้าหาญในการที่จะกลับไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เราขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้แสงสว่าง ให้ทางปัญหาใดๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินที่รุมเร้า ปัญหาอุปสรรคเรี่ยวแรงกำลังที่ลดน้อยถอยลง หรือบางอย่างที่เราเองนั้นไม่รู้ว่ามันจะมีคำตอบมาจากทางไหน แต่เรารู้ว่าวันนี้เรามาหาพระเจ้าในภูเขาของพระเจ้า ในถ้ำอยู่กับพระเจ้า เรามาแล้วพระเจ้าค่ะ เราอยู่ที่นี่ เรามาแล้ว ขอพระเจ้าทรงให้คำตอบ ทรงให้ความสว่างแก่ตาใจฝ่ายวิญญาณ หรือในการที่จะพระองค์จะทรงเติมเต็มให้เราทั้งหลายนั้น ได้รับความบริบูรณ์ที่มาจากพระเจ้า พี่น้องอธิษฐานปัญหาส่วนตัวให้กับพระเจ้า อธิษฐานขอพระเจ้าทรงเป็นคำตอบสำหรับปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะสุขภาพร่างกาย พระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานถึงพี่น้องที่เจ็บป่วย ยายอธิษฐานเผื่อยายล่าที่ ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ขอพระเจ้าทรงเยียวยารักษา ขอความอัศจรรย์ ขอกำลังเรี่ยวแรงให้กับคุณยายนะที่จะรับการรื้อฟื้น อธิษฐานเผื่อฟุกที่เฝ้าไข้และลูกหลานทั้งหมดที่ เข้ามาเยี่ยมเยียนนั้นเขาจะได้พบพระเจ้าเห็นพระเจ้าเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะเป็นกำลังแก่ยายลาดด้วยอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่ได้มานมัสการพระเจ้าหลายคนพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงรักษายายรัตด้วยที่รู้สึกปวดท้องนะไม่ได้มาวันนี้อธิษฐานเผื่อ ลุงอดุลเผื่อครอบครัวพงจำปาพี่จ๊อบพี่เปรมเผื่อคุณรันจวนพระเจ้าที่จะได้รับกำลังและมานมัสการท่านเผื่อยายเล็กพระเจ้าที่เขาอาจจะต้อนรับลูกหลานของเขาพระเจ้าขอพระเจ้าเม ตาสถิตอยู่ด้วย และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่มาที่นี่ ที่เขานั้นมาเข้าเฝ้าพระเจ้า และเขาจะได้รับคำตอบกลับไป และพระเจ้าบอกกับเขาว่ากลับไปและรับใช้พระเจ้าให้เกิดความยิ่งใหญ่ในสิ่งที่เขากำลังรับใช้เจิมผู้คนที่เขานั้นจะเติบโตรับใช้เป็นกษัตริย์ เป็นผู้เป็นเศรษฐีสำหรับบ้านเมืองพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายทุกคนที่นี่ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราราชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่ออาหารด้วยกันนะครับ จะได้เป็นการอธิษฐานพระเจ้า
พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่ออาหารในวันนี้ด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายได้ร่วมใจกันอธิษฐานสำหรับอาหารมื้อนี้ ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราทุกๆคน ขอให้อาหารนี้มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องผู้จัดสรรจัดเตรียม ให้เขาได้รับพระพรเต็มล้น ล้นสรรล้นพูนที่มาจากพระองค์ด้วย ขอให้เราอร่อยสัมพันธ์ทางด้านจิตใจกับวิญญาณร่วมกัน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน